สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องคนอีสานบ้านชัยภูมิ มาพ้อกันกับเมนูเดิมๆอีกแล้วล่ะพี่น้องจักสิกินอิหยัง ข้อยยำข้าวปุ้นกินจ้ามื้อนี้ยำข้าวปุ้นอีกแล้ว กินยามใดก็บ่เบื่อจักเที่ยยำข้าวปุ้นนี่ล่ะ คิดอยากยามใดก็ยำกินโลดมันเป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ไปอั่นเยี่ยมผู้ใดอั่นเพิ่นก็ยำข้าวปุ้น ผัดว่าตำส้มตำผัดว่า โอ๊ยก็คิดอยากนำอั่นพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆช่องเนาะจ้าเนาะเห็นเพิ่นกิน ช่องคนอีสานบ้านชัยภูมิก็อยากกินนำเพิ่นบัดห่านี้ มื้อนี้หลังจากที่เบิ่งอั่นฟุตบอลนั่นเพิ่งจบไปพี่น้องมายำรอบดึก อั่นประเทศอั่นอิหยังโปรตุเกสกับประเทศเยอรมัน เพิ่งจบการแข่งขันไปปรากฏว่าประเทศเยอรมันชนะประเทศโปรตุเกสสี่ประตูต่อสองชนะแบบงงๆพี่น้องเอ้ยข้อยบ่อยากสิเว้า อั่นแบบงงๆเด้พี่น้องอั่นสี่สอง อั่นข้อยละเถียงกันกับอั่นคุณสากับลูกชายเถียงกันปานไก่ตาแตกพี่น้องปานว่าเจ้าของได้เงินนำเขาเบิ่งฟุตบอลก็ได้ธรรมชาติละนั่งเบิ่งอยู่ข้างนอกฮึพุ่นน่ะยำข้าวปุ้นข้อยก็พอไปวัดไปวาพอกินแซ่บพี่น้องเอาล่ะจ้ามื้อนี้คนอีสานบ้านชัยภูมิบ่มีหยังหลายมื้อนี้อั่นก็สิลาพี่ลาน้องไปซะก่อนเนาะจ้าเนาะบ่มีหยังหลายดอกจ้ามาทักมาทายพี่น้องพอได้มีคลิปนำเพิ่นอยู่ใน YouTube ซื่อๆดอกจ้าคันบ่มีคลิปลงพี่น้องก็จักสิเบิ่งอิหยังมีแต่คลิปเดิมๆเนาะจ้าเนาะเอาล่ะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ